โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ CH Channel นะครับโอเคนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมนะผมก็จะมานะครับผมนะสอนวิธีนะครับผมถอดหมวกนะครับผมถอดหมวกให้สัตว์เลี้ยงนะครับผมคือมีหลายคนแบบ ใส่หมวกยังไงถอดหมวกยังไงอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยใส่หมวกอย่างนี้ใช่ไหมผมนะแล้ววิธีถอดหมวกนี่มันถอดยังไงนะผมคือคุณผู้ชมแบบบางคนยังไม่เข้าใจนะผมยังถอดหรือใส่หมวกไม่เป็นนะผมซึ่ง อันดับแรกเนี่ยก่อนที่คุณจะถอดหมวกหรือใส่หมวกได้คุณต้องไปอัปเดตเกม HAY DAY ก่อนนะผมให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะเพราะว่าถึงคุณไม่อัปเดตยังไงคุณก็เข้าเกมไม่ได้นะผมมันก็จะบังคับให้คุณอัปเดต อยู่ดีนะครับผมนะเมื่อคุณอัปเดตเกมเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเข้ามาเนี่ยนะครับผมนะก็นั่นแหละนะมันก็จะมีกดไปที่คอกสัตว์นะผมไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงนะผมคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นพวกหมาพวกแมวนะผมมันจะไม่มีนะครับผมจะมีแค่พวกหมูวัวแกะแพะอะไรพวกนี้เท่านั้นนะครับผมนะสัตว์ที่สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะ นะฮะอย่างเช่น แกะใช่ไหมครับนี่ครับกดไปที่แกะมันก็จะมีเครื่องประดับเนี่ยมันจะเป็นรูปไม้แขวนเสื้อแล้วก็รูปพู่กันนะครับผมนะให้เราเนี่ยกดนะครับผมลากใส่ลงไปนะครับอย่างนี้นะครับผมนะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมผมคือคุณผู้ชมมาดูกันก่อนนะครับผมมันจะมี2ฝั่งนะฝั่งข้างบนเนี่ยฝั่งข้างบนแล้วก็ฝั่งข้างล่างนะครับผมนะคือฝั่งข้างบนเนี่ย เดี๋ยวใหม่ กดเข้าไปใหม่ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมผมข้างบนเนี่ยผมมันจะมีให้เลือก2อย่างใช่ไหมผมนะเนี่ยปึ๊บ อัน เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีตัวอักษรขึ้นนี่อันนี้ก็คือเป็นหมวกวันเกิดสีชมพูนะผมก็คือทุกคนเนี่ยจะได้นะครับผมเพราะว่า เมื่อคุณอัปเดตเกมมาใช่ไหมครับผมแล้วคุณเล่น Farm Pass นะผมคือ Farm Pass ในสำหรับขั้นทดลองนะผมคือ สำหรับการทดลองเล่น Farm Pass ที่เขาเปิดให้เล่นเนี่ยเขาจะแจกหมวกด้วยนะผมเป็นหมวกไอ้ใบนี้แหละนะผมหมวกวันเกิดสีชมพูนะผมคือทุกคนจะได้นะผมถ้าเกิดว่าคุณเล่น Farm Pass จนครบ นะครับนะคุณก็จะได้นะผม Farm Pass คือมันเป็น Farm Pass ในขั้นทดลองนะครับผมนะเขาทดลองให้เล่นนะครับผมหลังจากที่เกมอัปเดตมาเนาะนะครับ แล้วก็ส่วน ขั้นแบบยังไงล่ะเขาเรียกว่า Farm Pass แบบจริงจังแบบเสียเงินเลยนะผมก็คือจะมีเริ่มในวันที่1ธันวาคมนี้นะครับผมนะก็คือเขาจะเริ่ม เปิดใช้ Farm Pass กันแบบจริงจังนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ปิดไปแล้วนะผมนะก็ ฤดูกาล ต่อไปนะผมก็จะเริ่มขึ้นนะฤดูกาลแรกนะผมนะฮะคือไอ้ฤดูกาลที่มันอัปเดตให้เราเล่นนั่นแหละ คืออัปเดตไอ้ฤดูกาลที่เขาอัปเดตให้เราเล่นก่อนหน้านี้นะผมก็คือเป็นฤดูกาลขั้นทดลองนั่นเองนะผมให้ผู้เล่นเหมือนทดลองใช้ Farm Pass นะผมอะไรประมาณนั้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใส่หมวกกันต่อนะผมก็วิธีการใส่หมวกนะครับผมก็ให้คุณกดมาที่หมวกนะครับมันจะมีอันแรกนี่มันไม่ใช่นะอันแรกนี่คือเป็นยางลบนะผมคือเราจะถอดหมวกสัตว์ออกนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใส่เนี่ยเราก็กดมาที่หมวกนะครับผมอันนี้นะผมคือ นั่นแหละกดมาที่หมวกอันนี้แล้วก็มากดที่สัตว์นะผมคือมันจะมีสัตว์ทั้งหมด5ตัวใช่ไหมผมนะครับผมคือถ้าเกิดคอกสัตว์ใครมีแค่3ตัว2ตัว1ตัวอะไรพวกนี้มันก็จะมีแค่นั้นนะครับนะนี่ใส่ไปให้หมดนะครับผมหรือคุณจะเนี่ยกดซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการเอาหมวกออกนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ นะครับกดแบบ กดไปครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการใส่หมวกนะครับผมใส่เครื่องประดับให้สัตว์นะครับผมพอกดคลิกไปครั้งนึงเนี่ยมันก็จะเป็นการถอดนะครับผมแค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรส่วนอันนี้ก็ เป็นเหมือน ยางลบมั้งนะครับเป็นยางลบนั่นแหละนะครับ เป็นเหมือนยางลบนะผมก็ไม่รู้กันว่าไอ้อันแรกนี่มันคืออะไรนะครับ นะฮะก็มีประมาณนี้เนาะนะผมสำหรับวิธีการใส่หมวกให้สัตว์นะครับผมแล้วก็ถามว่าเราสามารถใส่หมวกให้มันได้กี่ตัวกี่ตัวก็ได้ครับผมคุณจะใส่ตัวเดียวก็ได้ เนี่ยใส่ตัวเดียวมันก็จะมีตัวเดียวนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม คุณใส่หมดมันก็จะมีหมดนะครับประมาณนี้นะครับนะก็แบบมันก็ไม่ได้อะไรมีอะไรซับซ้อนเนี่ยผมเนี่ยก็ ใส่ไปนะครับผมแล้วแต่คุณเลยนะครับเนี่ย นะครับ ปึ๊บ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 นะฮะหวังว่าการอัปเดตแบบพวกฟาร์มพาร์ทเข้ามาที่จะเข้ามาในวันที่1ธันวาเนี่ยมันจะมีหมวกแบบสวยๆมาให้เราเล่นเนาะนะครับผมสำหรับใครที่มีตังก็แนะนำให้เติมนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีตังก็ไม่ต้องเติมเนาะนะครับผมเล่นสายฟรีดีกว่านะครับโอเคนะผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมนะคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยเลยนะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่ดูคลิปสรุปการอัปเดตนะครับผมของผมนะฮะก็สามารถไปดูได้นะผมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะฝากไว้ที่ตัว i ด้านบนมุมขวานะครับผมสามารถกดเข้าไปดูกันได้เนาะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะผมเพราะว่าทำงานเนาะนะครับแต่ก็จะพยายามหาคลิปมาลงกันเนาะนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.